อธิษฐานจิตขอชีวิตใหม่ทำอย่างไร มาฟังค่ะ หากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีชีวิตไม่ดีเท่าที่ควรเหมือนกับปูเป้เองในอดีตนะคะที่เป็นคนที่ติดลบนะคะในด้านหนี้สินชีวิตความรักความสุขไม่เคยมีนะคะไม่เคยได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลยค่ะและจนถึงจุดหนึ่งที่ปูเป้คิดฆ่าตัวตายแล้วค่ะและปูเป้ได้ใช้นะคะข้อแรกนะคะนี้ก็คือการ ใช้แรงอธิษฐานจิตค่ะปูเป้ได้ใช้แรงอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปูเป้เคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นมหาเทพเทวาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลหรือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะอธิษฐานจิตกับสิ่งที่เราเคารพนับถือค่ะบอกนะคะกล่าวว่าข้าพเจ้านางสาวสุภาสิงห์ล่านี้นะคะมีหนี้มีสินมีชีวิตที่แย่เหลือเกินอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะโปรดชี้ทางให้ลูกคนนี้ด้วยเถิดหากลูกรอดแล้วลูกจะออกมาแบ่งปันพระธรรมไปให้ไกลแบ่งปันสิ่งดีงามให้กับผู้คนนะคะและปูเป้ก็ได้ใช้พลังพระเจ้าในตัวเองโดยที่ปูเป้ไม่ได้รู้ค่ะแต่พอได้มาเรียนรู้กับคุณแม่คุณสิตามันยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกว่าอ๋อการที่เราได้อธิษฐานจิตนะคะก็คือการได้ใช้พลังพระเจ้าในตัวเราเนี่ยนะคะยิ่งใหญ่และสำเร็จไวมากยิ่งขึ้นค่ะและ2นะคะปูเป้ก็ได้เริ่มเข้าใจและเรียนรู้มากยิ่งขึ้นก็คือการที่เราพอเราบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะคะพอมาเรียนรู้กับครูสิตาค่ะเราเริ่มปล่อยวางนะคะจากที่เคยเมื่อก่อนเราอธิษฐานอะเราขอชีวิตใหม่ขอชีวิตใหม่แต่เราไม่เคยได้ปล่อยวางหรือเบาสบายเราไม่ได้เชื่อว่าเฮ้ยมันจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นค่ะพอเราได้เรียนรู้ค่ะจากการปล่อยวางเราเริ่มปล่อยวางมากยิ่งขึ้นเราเชื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวสิ่งที่ดีก็จะเข้ามาเองแหละนะคะและต่อไปข้อ3เลยค่ะ และ3นะคะปูเป้ก็ได้ เริ่มเรียนรู้จากครูสิตาคือการใส่ประจุพลังงานบวกให้กับตัวเองจากที่ปูเป้จะต้องนั่งเศร้านั่งเครียดนะซึมเศร้าเงาหงอยนะว่าชีวิตนี้จะดีขึ้นได้อย่างไรก็เปลี่ยนมาใส่พลังงานบวกให้กับตัวเองค่ะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองทำให้ตัวเองสวยทำให้ตัวเองดูดีพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยเราก็ลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จได้ถึงเราจะเคยล้มเหลวมานะเราก็ลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆได้ถ้าใจเราต้องการที่จะทำมันนะคะแค่นี้ค่ะชีวิตเป้ก็พลิกนะจากวันนั้นจนวันนี้สามารถปลดหนี้ปลดสินได้จากอดีตพนักงานประจำก้าวสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะบนโลกออนไลน์นะคะกับระบบ TSW นะคะแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นครบทั้ง6ด้านของชีวิตและวันนี้เลยอยากออกมาแบ่งปันให้ทุกๆคนค่ะว่าชีวิตใหม่ขอได้ง่ายนิดเดียวลองเอาไปเรียนรู้และลงมือทำดูนะคะ